สวัสดีครับ วันนี้พบกันช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ อากาศครึ้มมากวันนี้ แต่ยังไม่มีฝนนะครับ พาเข้าสวนผักกัน วันนี้เรา จะพามาดู ก็กลับจากส่งผักข้างนอกนะครับ ให้ลูกค้า เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เข้ามาดูผักกันต่อเลย ดูรากของกรีนคอสนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเข้าหน้าฝนนะครับ ก็ดูแลกันลำบาก ผล ผักจะ มีอาการ เป็นโรคใบจุดนะครับ แล้วก็ รากเน่า โคนเน่านะครับที่เจอ แล้วก็อาการยืด ผักจะยืด อันนี้ก็ดูแลกัน ก็ต้องหมั่นเอาใจใส่นะครับ จริงๆโรงเรือนนะครับ ใครมีหลังคากันฝนก็ดีไป ส่วนของเรา เดี๋ยวต้องทำโครงสร้างใหม่อีกรอบนะครับ เพราะว่าทำแล้ว ลมนะครับพัด ใบ ผ้าใบผ้ากันแดดกันฝนนะครับ ชำรุดเสียหายหมดนะครับ ตอนนี้ ลมแรง เดี๋ยวเราก็จะ รองบประมาณสักหน่อยนะครับ อีกปัญหาหนึ่งคือฝนตกใส่กล่องโฟม น้ำก็จะท่วมกล่อง กลายเป็นน้ำเปล่า ครับต้องหมั่นดูนะครับ น้ำลงมาผสมกันนี่บางทีจะรู้สึกเหม็นกันไปเลยเหม็นเน่าน้ำนะครับ บางทีต้องหมั่นดูนะครับ นี่รากก็สวยๆนะครับ อันนี้เรดโอ๊ก รากสวยๆกันเลยนะครับ เราก็หมั่นเปิด ฝาดูนะครับ นี่ รากเขาสวย แต่หน้าฝนก็จะลำบากหน่อยถ้าไม่มีหลังคานะครับ ทางแก้ไขก็คือต้องทำหลังคา ตรงนี้อันนี้จะมีอาการใบเหลืองนะครับ คือโดนน้ำฝนเข้าเต็ม แล้ว เข้ามาแทนที่ปุ๋ยนะครับ ขาดปุ๋ย นี่เราก็จะเติมเพิ่มลงไปนะครับ เดี๋ยวเราเติม ตัวนี้ครับใส่เข้าไปอย่างละ30 ซีซี ครับตรงนี้กรีนโอ๊กครับ กรีนโอ๊กก็ดูรากนะครับ ส่วนใหญ่กรีนโอ๊กเนี่ยจะเจอปัญหาก่อนหน้านี้จะเป็น รากเป็นเส้นมาม่านะครับ นี่คือปัญหา นี่ก็ยัง ประทังไปได้อยู่ แต่เดี๋ยวฝนจะจัดจะลงมานะครับ ตอนนี้ก็จะต้อง รื้อตัวโครงเหล็กแล้วทำใหม่นะครับ ให้มันกันฝน แต่ไม่รู้ว่าหน้าฝนนี้จะทันหรือเปล่า แต่ก็ต้องยอมรับสภาพ เพราะว่าเจอฝนนะครับ ช่วงนี้จะทำยาก ปัญหาคือหน้าฝน ครับ ถัดมาตรงนี้เป็นฟินเล่นะครับ เราก็เปิดดูอย่างนี้นะครับ กันแทบจะทุกกล่องนะครับ จริงๆเป็นไปได้ก็ต้องเปิดดูทุกกล่อง เพราะว่า ฝนตกหน้านี้นะครับ เข้าไปแทนที่น้ำทั้งหมดเลย ต้องคอยหมั่นดู ผักก็มีได้รับความเสียหาย พอสมควรนะครับ บางส่วน รอดไปแล้วก็เก็บส่งลูกค้าได้บ้าง นะครับ ก็ต้อง เจอนะครับกับปัญหานะครับ หน้าฝนนะครับลำบากหน้าร้อนหน้าฝน เปลี่ยนถ่ายนี่จะเข้าหน้าฝนแล้ว ครับ ให้ดูรากนะครับกรีนโอ๊ก ปัญหาที่โดนฝนนะครับ ก็จะมีใบจุดใบรานะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นใบไหม้ รากเป็นเส้นมาม่านะครับ อาการของพืช นี่เรา ก็ต้องคอยดูครับ ส่วนโครงหลังคาเดี๋ยวต้องปรับปรุงนะครับ ยังไม่ผ่านตอนนี้เจอลม พัดผ้าบังฝนขาดหมดเลยนะครับ ตอนนี้ยังกันฝนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องทำใหม่ จะหาเวลาทำไม่รู้ว่าหน้าฝนนี้จะ ทำทันหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชั้นวางชั้นโต๊ะปลูก ตรงโน้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีโต๊ะเหมือนกัน ก็ต้องวางกันอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ชอบความสวยงามสดใสเขียวขจีนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูทุกวันนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามา รับชมกันได้ ความสวยงาม นะครับ คนที่ชอบกินผักอยู่แล้ว ก็อย่างไรก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปต่อไป คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ